ผมเป็นเด็กที่เกเรมากๆ เป็นเด็กที่ดื้อมากๆ
พ่อบอกเปียวว่าเปียวไม่สามารถเอาชนะตัวเองได้ แล้วก็ไม่มีวันทำให้พ่อภูมิใจ
จากเด็กหลังห้องที่ไม่เคยภูมิใจในตัวเอง เด็กๆโรงเรียนวัดควรวิเศษมูลนิธิเข้าร่วมกลุ่มพี่ธรรมะรุ่นที่ 3 ลงมือสานต่อโครงงานคุณธรรมจากรุ่นพี่ เพราะอยากเปลี่ยนแปลงและพิสูจน์ตัวเอง เป็นโจทย์ยากสำหรับมือใหม่ แต่ไม่ยากเกินความตั้งใจ
มันน่าจะมีสักสิ่งที่ทำให้เยาวชนเนี่ยรู้สึกสนุกสนานไปด้วยและมีความสุขไปด้วย ก็เลยว่าถ้าสมมุติเราเอาธรรมะกับเพลงมารวมกันมันจะเกิดอะไรขึ้น
จังหวะและทำนองวัยรุ่นฟังคุ้นหู แต่เนื้อหาถูกดัดแปลงแต่งเติมเสริมคุณธรรม กลายเป็นเพลงธรรมะรูปแบบใหม่ ที่เด็กๆทุกคนมีส่วนร่วมแต่งร่วมร้อง จนได้ผลงานเพลงออกมาหลายอัลบั้ม แต่เหล่าพี่ธรรมะก็ยังไม่หยุดฝัน
อยากจะมีค่ายเป็นของตัวเอง ก็คืออยากจะเผยแพร่ ให้กับหลายๆคนได้รู้
สมมุติเรานำเพลงเนี่ยมาใช้กับค่ายเนี่ยจะส่งเสริมให้เด็กสนุกสนานแล้วก็สอดแทรกคุณธรรมไปด้วย
ค่ายคุณธรรมฝีมือเด็กๆกลุ่มพี่ธรรมะจึงเริ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลากว่า 3 ปี ที่เด็กๆเทใจลงแรงจัดค่ายให้น้องๆเพื่อนๆตามจังหวัดต่างๆ โดยมีครูที่ปรึกษาลงมาร่วมหัวจมท้ายด้วย อย่างค่ายที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ครั้งนี้ เป็นค่ายคุณธรรมครั้งที่ 5 แล้ว ในช่วงเช้าพี่ๆนำน้องเดินจงกรมสงบนิ่ง ช่วงกลางวันสนุกกับเกมคุณธรรมต่างๆก่อนปิดท้ายค่ำคืนด้วยคอนเสิร์ตคุณธรรมที่น้องๆรอคอย
ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่ว่าหนูคุ้นเคยมาดีค่ะ
สนุกดีค่ะ ก็แล้วจะได้คิดไปกับเนื้อเพลงนั้นว่ามันมีคุณธรรมสอดแทรกอะไรไปบ้าง มันความหมายคืออะไรค่ะ
อยากจะเป็นเหมือนพี่ๆเขาครับ
เป็นความสำเร็จเล็กๆที่น่าภูมิใจที่บ่มเพาะจากการทุ่มเททำสิ่งที่รักคือดนตรี เหล่าพี่ธรรมะจึงค้นพบพลังสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตัวไปพร้อมๆกับเติบโตท่ามกลางมิตรภาพ ความดีและความสุข
พี่ธรรมะสร้างความรู้สึกดีๆ สร้างใจที่กล้าที่จะแสดงออกในทางที่ดีอะค่ะ
เราทำความดีของเราเนี่ยเพราะว่าเรามีความสุข แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความดี
เปียวว่าเปียวโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากนะคะ เปียวรู้จักคิด รู้จักมองโลก
รู้สึกภูมิใจประทับใจมาก มันมีแรงปาฏิหาริย์ในการที่จะทำความดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในสิ่งที่ยากๆก็สามารถทำได้ถ้าเรามีความตั้งใจและก็เดินไปพร้อมๆกับเพื่อนของเรา